สวัสดีครับนะครับ วันนี้ หยุดก่อนนะครับ ดูฝ่ามือครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ โรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ นี่โดยพรีเซนเตอร์ สาวสวย แล้วก็ ถือป้ายนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ แต่ละชั้นนะครับ นี่ป.5 อ้าวมัธยมป.6 อ้าวไม่ได้เรียงนะนี่ ตอนนี้ไม่ได้เรียงนะครับ ตอนนี้ป้ายทุกคนก็นำมานะครับ โชว์ป้ายด้วยครับ โชว์ป้ายด้วย ตอนนี้รอรถอยู่นะครับ ตอนนี้รอรถประชาสัมพันธ์นะครับ นักเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ มาทุกคนเลยในวันนี้นะครับ ก็วันนี้อากาศดีครับ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ เหมาะแก่การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ เรามาชมบุหรี่ยักษ์กัน นี่คืออะไร อะไรจ๊ะ แดงๆคืออะไรจ๊ะ นี่คือบุหรี่ยักษ์ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ตัวนี้ยาวมากครับ ยังไม่สูบ ยังไม่สูบ ตัวนี้สูบไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมแบกแบกได้เลยนะครับ ขอละอย่าสูบนะ ด้วยรักจากใจ สูบเลยถ้ามึงอยากตาย บักภาคโอ้ย อย่าดูดบุหรี่เยอะนะครับ เนี่ย มือละมวนก็พออ้าว อย่าสูบหลายมันสิติด บุหรี่ไม่ดีต่อปอด สูบหลายๆใหญ่ๆไวๆฮะ
ใหญ่ไว
โอ้ใหญ่ไวๆสูบหลายๆใหญ่ๆ
ใหญ่ไว
โอ้ใหญ่ไวๆอ้าวโอเค นี่คือกิจกรรมนะครับ ของโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ ก็นักเรียนมาทุกคนครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ตั้งขบวนที่หน้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนม่วงครับ ตอนนี้นักเรียนรอรถแห่อยู่นะครับ รถแห่ยังไม่มาครับ รถแห่ยางรั่วรถแห่คุณครูสวัสดิ์ตอนนี้สตาร์ทไม่ติด ต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ รถแห่ของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ไปชมรถแห่กัน
ทั่วประเทศนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในเมืองใหญ่หรือไม่ก็เมืองเล็กนะครับหรือ
ขนาดไปเบรกเนี่ยครับยางบท่านอาจัดแถวใหม่ครับนักเรียนจัดแถวใหม่สี่แถว เอาใหม่เอาใหม่จัด เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวให้จัดแถวก่อน เอาจากสี่แถวทำไง นักเรียนจัดแถวถอยมาเลยครับถอยมา แถวที่สองอยู่ไหนแถวที่สอง
ไปเลยไปเอาน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม
เอาเดินไปครับ
พูดจะกินเบิดบ่มาหยิบอะไรลูกเอาเลย
อ้าวน้ำครับเดี๋ยวคุณครูจะหยิบให้ช้าใจเย็นๆได้ทุกคนไม่ต้องรีบนะครับ
ได้ครับไม่ต้องรีบ
ได้ทุกคน ครับทุกคนได้ทุกคน
ใครได้แล้วไปเลยใครได้แล้วเดินไปเลยใครยังไม่ได้เอา ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
นักเรียนไม่ต้องดันครับ เดี๋ยวมีรถมานะครับนักเรียน
เดินนี่เร็วเดี๋ยวรออยู่นี่นี่รอเดี๋ยว ไป
ถือไว้นะครับแก้วน้ำถือไว้หลอดด้วยนะครับ พยานนะครับยา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร